สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจโคกหนองนาทุกๆคนนะคะ วันนี้ปูพามาอัปเดตแปลงขุดพื้นที่แปดไร่นะคะ ที่ได้มาที่ได้มาแปลงนี้บ่อยเพราะว่ามาอาบน้ำที่สระนะคะ น้ำจะสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ตัวนี้ทั้งน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นน้ำฝนนะคะ ก็น้ำก็จะเต็มแปลงแล้วนะคะ เต็มร่องสวนแล้วก็ตัวสระนะคะ ตัวนี้คันโคกกว้างอยู่ที่สี่เมตรค่ะพี่ๆ ไว้ปลูกมะพร้าวนะคะ ส่วนฐานด้านล่างจากพื้นดินเดิมนะคะ ก็กว้างอยู่ที่หกเมตรค่ะ ส่วนตัวคลองเป็นร่องสวนด้านในนะคะ จะกว้างอยู่ที่สามเมตรค่ะ ลึกอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ ส่วนคลองรอบ มีคลองรอบตัวนี้นะคะ กว้างอยู่ที่สี่เมตร ลึกอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ ถนนก็ห้าเมตรนะคะ ตัวนี้มีโซลาร์เซลล์อยู่ที่สองจุดนะคะ ผสมกับน้ำฝนด้วย ก็วันนี้ปูพามาอัปเดตแปลงขุดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็รอแค่ต้นมะพร้าวมาลงนะคะ พี่เจ้าของแปลงแกยังไม่มีเวลามาปลูกนะคะ วันนี้ก็จะลงช่วงฤดูฝนแล้วก็เหมาะกับการลงต้นมะพร้าวเลยค่ะ วันนี้ปูพามาอัปเดตหน้างานขุดแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากได้ร่องสวนประมาณนี้ หรือว่าอยากได้ตัวโคกที่มันกว้างกว่านี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมากับปูได้ทางข้อความเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง หก ห้า แปด ห้า สี่ โทรมาสอบถามก่อนนะคะ หรือว่าสนใจก็โทรติดต่อมาแอดไลน์ก็ได้ค่ะ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์นะคะ สอบถามราคาก่อนได้ค่ะ วันนี้ปูพามาอัปเดตแปลงขุดแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ